กราบสบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสองสาวอ่อนเนาะ สาวอ่อนสิพามาแหย่ไข่มดแดงจ้า มื้อนี้บ่เคยแหย่จักเทื่อเด้อ มือใหม่หัดแหย่มื้อนี้นะพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แหย่กับแม่ใหญ่เหลืองพี่น้อง ขึ้นมาดงมาหาแหย่ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง ทุกคนว่าสาวอ่อนสิได้อยู่บ่ <laughs> ทุกคนว่าสาวอ่อนสิรอดบ่ สาวอ่อนบ่เคยแหย่จักเทื่อเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ครั้งแรก ครั้งแรกที่แหย่ไข่มดแดง แม่ใหญ่เหลืองนะพุ่น ชื่อสาวอ่อนมาก็ชื่อสาวดีมบ่าวปาน แล้วก็แม่ใหญ่เหลืองเนาะ ชื่อสาวดีมเนี่ย ผู้ชื่อเพิ่นสิไปเอาแมงโอดเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นสิติดเอาแมงโอด ฮะ มีบ่ เอาหมากกะทันที่มันแซ่บอยู่บ่ กงนี่มันน้อย นี่ยังให้หมากกะทัน ฮะ เจียใส่ ใส่ห้างมันน่ะ
บ่ ไปทางใต้พุ้น แหย่บ่ได้นี่ ห้างน้อยโพด มาไปกกม่วงพุ้น
ได้ห้างอยู่เนี่ย
บ่ มันบ่ได้
มันคือใหญ่อยู่ห้างนี่ล่ะ
โอ้ย แหย่สาสาอยากแหย่แฮงลีกะเด้
โอ้ย สะออนแหย่ก่อนห้างนี่นะ ก็ดีสิ
เป็นได้นะ
เออ จี้ขาวเลยเอาไปโตให้มันพอดี เอาจี้
จี้ขาว จี้ห้างมัน
ให้มันพอดี เออ
โอ้ย
ปิ้วไปหมดแล้ว
มือใหม่หัดแหย่เหรอ
บ่ บ่ บ่มีงอ
ลองสั่น
บ่มี บ่มี
บ่มี
ห้างเปล่าห้างแหย่แหละ
ระวังธงขาดพี่น้อง โอ้ย สิได้กินอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้นะ ไป ตายแล้วบัด ตายหูนั่นเด้ ถ้าบ่ได้บ่ ไป ไปทางกกม่วงพุ้นเนาะ ได้สิ
พี่น้อง อันบุญตาได้เห็นสาวอ่อนแหย่ไข่มดแดง
บุญตามีบ่ โอ้ โอ้ งอ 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 ขาด โอ้ย เทวดาเอ้ย โอ้ งอ
ตาจนสิตำตา พี่น้องนะ จนสิตำตา ที่เพิ่นเอาอันเนี้ยเนี่ย กางเอาพี่กับแม่เจียบ่แม่ เอาเจียเอานก กางเอานกเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย โอ้ แนมจนบ่เห็นนะ นี่ อยู่ ใช่เลย ลองคน โอ้ย สะพอนกมันจะบ่เห็น ขนาดคนยังบ่เห็นเนี่ย แต่แม่มีอยู่ห้างมันน่ะ อุ๊ย ກົກໝາກມ່ວງ ມ່ວງກະຊໍພີ່ນ້ອງ ມ່ວງກະຊໍທຸກຄົນ ຈັກກົກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຫຼາຍກົກເຕີບຢູ່ຈ້າ. ເຖົ້າແລ້ວ ກົກໝາກມ່ວງກໍແຕ່ເຫິງລະ. ຈັກປີແລ້ວແມ່?
ໂອ້ ມ່ວງ
ຖືຂອງພາກະຍານແລະກິນໄດ້ເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານຊິກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ມ່ວງ. ນີ້ແຫຼະ ຍາມມາຫາເຫັດກໍມາຫາແຖວນີ້ແຫຼະຈ້າທຸກຄົນ ແຖວດິນຕົວເອງເນາະຈ້າ. ນີ້ເຫັດໄຂ່ກໍຊິອອກແຖວນີ້ ເຫັດລະໂງກກໍຊິທາງນີ້ຈ້າ. ມີເລື່ອງ ມີ ອໍ ຕາຍ ຕາຍແລ້ວ. ມາເຈົ້າແຍ່ກ່ອນນະ ເຈົ້າເປີດກ່ອນລະ. ເອົາແນວມາໃສ່ ເອີ ມາໃສ່ນະ ໄດ້. ໂອ້ ເອີ ດຽວທຸກຄົນເຫັນຢູ່ບໍ່? ມັນບໍ່ຢາກແຈ້ງມາເລີຍ. ນີ້ຈ້ະທຸກຄົນ ຮັງ ແບບ ອຸ້ຍ ຮັງໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ແມ່.
ຮັງໃຫຍ່ ໄຂ່
ກູຈະຫົວຫາຊະ ໃສ່ໃຫ້ເຫັນມີໄຂ່ອະແມ່. ບໍ່ມີແມ່. ຮັງຫ່າງບໍ່?
ຫ່າງຄືກັນເດ້ ເອີ ຢູ່ຫ່າງ
ກູລົງມາຢູ່ແມ່ມັນນະ.
ໄຂ່ມັນບໍ່ມີຈ້ະ
ບໍ່ມີແມ່ ບໍ່ມີ. ອຸ້ຍ
ເອີ ໄຂ່ບໍ່ມີວ່ະ.
ໂຍ ຊິເຈົ້າແຍ່ເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຈ້ະທຸກຄົນ ມີແຕ່ແມ່ມັນ.
ເນາະ ແຍ່ມັນຄືຕື່ນວ່ະ.
ໂຍ ຄົນແຍ່ຫຼາຍຄົນ. ຮັງນີ້ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ຮັງນີ້ รังนี้ไม่มีค่ะ อุ๊ย ปลวก ເປັນຊາຍ ເປັນຊາຍໄປ. ຍອດອ່ອນໝາກມ່ວງຫິມະພານ ກິນກັບລາບແຊບເດ້ທຸກຄົນ. ແບບແມ່ນສາວຂາຍ ຂອງລາວສາວຂາຍຫາກໍມາແຍ່ແມ່ນບໍ່ແມ່?
ເດ້ ລັກແດ້ ລັກແດ້ກໍລຸງໂພ ກໍໄປເລີຍ.
ເຂົາເຈົ້າແບ່ງສີເອົາໄປແນວໃດ?
ບໍ່ຊິເອົາໄດ້ ໄປເລີຍ ລາວໄປກວາງຢູ່ພຸ້ນ ເຈົ້າກໍດູ
ຫຼໍ?
ໄປກວາງຢູ່ບ່ອນຍາຈານເຫັນ
ແບ່ງດິນກັນສີ່ອ້າຍນ້ອງນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວເຂົາເຈົ້າແຍ່ກ່ອນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງແຍ່ໄປຂ້າງເຂົານີ້ນະ ນ້ອງເຫັນນ້ອງມັນໄດ້ ໄດ້ ມັນໄດ້.
ຈ້ະ ມີບໍ່ເນາະ? ໄປມາ ບໍ່ມີ. ເປັນຮອຍແຍ່ບໍ່ແຮງ?
ເປັນຮອຍແຍ່ແຫຼະ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ແມ່
ມັນແຕ່ແມ່ອີ່ຫຼີນະ ບໍ່ມີໄຂ່.
ດຽວເປັນນີ້ເນາະ ບາດນີ້ເຂົາແຍ່ແລ້ວ ຫ້າງນີ້ມັນຊິຕຶງນະ ເຮົາແຍ່ດຽວເປັນນີ້
ໄດ້ແຕ່ແມ່. ອຸ້ຍ ມີເລື່ອງຄືຍ່າງໄປໄວແທ້ວະ. ເອີຍ ປາມ່ວງເຫຍພາ. ອຸ້ຍ ຮັງເຂົາເຈົ້າຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າແຍ່ກ່ອນແຫຼະທຸກຄົນ ມັນເລີຍບໍ່ຢາກມີປານໃດ. ມີເລື່ອງລອງຮັງໜ້ອຍນະ. ມີຢູ່ບໍ່ແມ່? ມັນລົ້ມ ແຍ່ຍາມລົ້ມມັນເລີຍແຍ່ຍາກ. ມີຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີ. ໂອ້ຍ ແຕ່ແມ່ແນວແດງ ແດງເປື່ອຍໆ. ແມ່ເລື່ອງເກັບກົກ ປົກກະຕິເປັນແຕ່ມືກ້ອງເດ້ ບໍ່ໄດ້ແຍ່ເອງ. ເອົາ ໃຫ້ເພິ່ນແຍ່ເອງ ໃຫ້ເພິ່ນເກັບກົດ. ເອົາ ແຍ່ ແຍ່ ແຍ່. ແມ່ເລື່ອງເກັບກົດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປົກກະຕິເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນແຍ່ເດ້ ສະດີເປັນຄົນແຍ່. ອູ້ ແມ່ ໄຂ່ ໄຂ່ມີຢູ່ເດ້ແມ່. ຈ້າ. ອຸ້ຍ ແມ່ ໄຂ່ນະແມ່ນະ.
ວ້າ ດີໃຈເດ້.
ມັນມີສາມຮັງ ມີແຕ່ຮັງໃຫຍ່ໆທຸກຄົນ.
ແມ່ເດືອນດີໃຈແຫຼະ ແມ່ເດືອນວ່າເຕັມໂຕແນ່ນອນນີ້. ໂຕ ຕ້ອງອອກກັນນະ ວ່າບໍ່ຈະເຂົ້າມາ ພໍແຍ່ເອົານຳເນາະ. ໂອ້ຍ ແມ່
ຈ້ະ ນີ້ มันบ่อยากเห็นคักพี่โตมันอยากขึมๆมันบางมันเนี่ยในคูลงเหยื่อๆอยู่
พี่น้องมันบัง พี่น้องเอ้ยได้แล้ว ได้แน่นอน เชื่อแน่นอน ปลาสามห่าง ก็กินอยู่เลย
ได้สามหางอยู่ ได้เออพอได้อยู่ห่างนี้เนาะแม่เนาะแล้วเต๋ออยู่เนาะ
อยู่ตึงตึงตึงนะไข่ใหญ่ๆน่ะโจ๊กโป๊ะโป๊ะ ยังสองห่างพวกเนาะ สิบ่ได้ป่ะ นะ
อืม
เด้อ งอแน่เด้อห่างเนาะป้าเนาะ ป้าได้หลายเติบเลยเนาะ ห่างนี่บ่ สงสัยห่างนี่สิบ่มีบ่ได้ มีแต่ห่างเดียวบ่ งอเบิ่งดูมีบ่
มีอยู่น้อยหนึ่ง แต่บ่หลายเท่าห่างปรุงเลยอะ
โอ้ได้หลายเท่าห่างนี่ ห่างนี่แล้วบ่ ห่างนี่
แม่อันนั้นมันโผล่อยู่บ่
งออันใดอยู่บ่
ตองมันบ่พึง
ฮะ
ตองพึงตองบ่พึง
เนี่ยจอมบ่พึงเด้อ
เด้เออได้แล้วเอาขึ้นไปด้วย บ่หลายเท่าห่างซ้ำอีซ้ำเนาะ
เออมีห้างเดียวหนึ่งมันอยู่ห้างเดียวงอ
ได้มันคูมาอยู่น่ะ
มันอยู่ห้างเดียว แล้วได้ที่ได้นี่นะ เออเออเอององอเธอกันเนี่ย
เอามันคูถือว่าได้
งอเอาลองดู
โอ้ยเอาไปได้
ว้าดิ ดีเรื่อง นี่
สะบังปดขาไว้ดูแม่
โอ้เมื่อยเลย
อุ้ยแม่มันลายกลัวได้แม่ใครได้อีได้แม่
มีอยู่บ่
มีอยู่หัดพอได้อยู่น้อยหนึ่งได้แม่บ่อยลายเพีย
อยู่ห้างเดียว
แม่ลายน่ะ แม่มันได้ลายแต่ไม่โดน
ว้าได้ห้างเดียว
อืม นี่จ้าทุกคน
เสียงเหรอ
อาหารชั้นสูงได้แม่พ่อได้อยู่แม่เออได้หลายเติบอยู่ได้แม่
ว้าลาเติบ
แม่ไข่ตึงเติบมันพี่น้อง
อู้ไข่ตึงนะ ว้าจะเบิ่งอ่ะ
เด้
เออหลายเติบ
หลายเติบอยู่
ตึงหมดนี่นะเราไข่มันอันนี้มันถ้าไปถอกแล้วแม่มันออกหมด ถ้าแม่มันออก โอ้หลายเติบเหรอ นี่ได้ห้างเดียว ห้างจุดน่ะมันมาอยู่ห้างเดียวมันอยู่ห้างนี้ ห้างนั้นมันกอโตเลย
ດຽວປະໃຫ້ແມ່ມັນໄປອອກກ່ອນນະທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ຊຸມປາປານກຳລັງຂຸດ ຂຸດຈັກຈັ່ນຈ້າທຸກຄົນ ຫຼືແມງຕະໂອດ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ມັນຄືແມງອະໄລ? ສະດີກຳລັງຫາແມງໂອດ.
ໂອ້ຍ ຈະງອນ ເອີ ເຄາະອອກ ເອີ ມັນຂາດ ເຮັດແຮງ ວ່າມັນນີ້ ນີ້ ງໍໄປປອງນີ້ ປອງນີ້ງໍ.
ໂອ້ຍ ແມ່ຫັກໝຸ່ນມາເນາະ.
ແບກອັນນີ້ນະ ວາຍງໍແບກນີ້ກົວ. ໂອ້ຍ ຊິກິນໄດ້ ປາສະງໍໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີວະ ເຄິ່ງຖົງ ໄດ້ເຄິ່ງຖົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະງໍ ເອົາໄປຖອກ ເອົາໄປຖອກລອງເບິ່ງສະງໍຊິໄດ້ປານໃດ. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
<laughs>
ງໍ ງໍ ເອີ ໄດ້ຮັງໜຶ່ງນະ ຫັ້ນນະ ບ່ອນອັນນະ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າບັກຂອງໂກອ້ອມເດ້. ວ່າໂກເຂ່ງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະນີ້ ໂກນ ໂກນບໍ່? ເອີ ຂອງໂຕແຫຼະ ຂອງໂຕແຫຼະ ໂຕຊິວ່າມັນຫອມບໍ່ ກະຊ້ຳ ກະຊ້ຳດຽວໝົດແຫຼະ. ແມ່ນແລ້ວ ຂອງຂ້ອຍເຮັດເປັນແລ້ວ ສະອ່ອນ ສະງໍ. ໂອ້ຍ ຄອຍນະ ກົວໄຂ່ມັນແຕກໝົດແລ້ວນະພໍ່ ແຕກໝົດແລ້ວໄຂ່ມັນນະ. ງໍປົງໄວ້ນີ້ກ່ອນ ງໍໄວ້ກົກຕອກກ່ອນ ຊິເອົາມາກ່ອນທອງນະ ງໍພີ້ ກາຍພີ້ ເອີ ໃຫ້ໄຂ່ມັນ ເອົາລູກອັນນີ້ນີ້ ໃຫ້ແມ່ມັນ ອາ ຊິມາຄົບພະຍາດອນບໍ່ມັນ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ເອີ ທຸກຄົນ ເອົາ ອັນນີ້ເລື່ອງຖອກ ເອົາແມ່ แม่จะขายมันน่ะ
บ่แล้ว
เอ้า อีแม่เฮ็ด
อีง้อเฮ็ดได้นี่นะ
<laughs> อีง้อ อีง้อ จับกล้องอยู่ก็ว่าอีง้อเลย
มานี่เฮ้ย
ทุกคนเด้อ ป๊าด สาวครีมหาก็มา ขี่ไป ไป ขี่ไป ไป ไปเนี่ย อันนี้น้องเขาน่ะ
ไปแย่แม่
คาราตะแย่ได้
แย่ยังได้เต็มตู้
เด้แย่แล้วแย่ไข่มดแดง
เด้อีน้อย
เด้กันแย่น่ะตรงเนี้ย เต็มนี่ กันแย่ได้อีมันยังเลี้ยงแย่
แม่แล้วนางไปอันออกจากหัวอยู่
อยู่ไปไกลมันเลยสินี่
ได้ก่อยกินได้เนี่ย
พี่น้อง เดี๋ยวสะออนสิย่างไปเบิ่งชุดสดีมแย่แมงโอดก่อนเด้อ ฮะ ข้อแย่อันชุดสดีมนะชุดบนแย่อันแมงโอด เดี๋ยวสิย่างเบิ่ง เบิ่งกระทันก่อนจ้ะ ทุกคน กระทันมันคือบ่แม่นดอก หายวับไปกับตา นี่ได้มั้ง สุกละ กระทันดงกระทันป่าพี่น้อง มันอยากสม ไป ย่างไปหาชุดสดีมก่อน ไปยืมย่างก่อนแหละ จบ พี่น้องหาย
บ่ห้ามบ่ได้เห็นทางเด้อ
หายคิดฮอดแฟนเก่าอกหัก
เอ้า เป็นหยัง ให้น้อง ไปน้องหมดไปฟังเมื่อหลานเขา
มดแดงครบตาอ่อน อ่อนตาแตก เจ็บแฮงเด้อ
มาเนี่ย เดี๋ยว
จับเอา
เนี่ย ทางเด้อ หั่นน่ะ
แล้วสิจับเอา
เดี๋ยวเนี่ย
จ้ะ
แม่ไปเตียง
ป๊าด ทุกคนเบิ่งแน่ ไข่มดแดง ฝีมือแม่ยายเหลืองล้วนๆ <laughs> ฝีมือแม่ยายเหลือง เฮามีหน้าที่ติดตามเพิ่นไปสิพี่น้องเนี่ย
ฝีมือข่อย
สะออนแย่ห่างเดียวฮอดบ่มี ไข่ตึงอยู่เด้อทุกคนเบิ่งแน่ ก้อยกะแซ่บนะพี่น้อง แกงใส่ปลากะแซ่บคือกัน ซ้ำนี้ ซ้ำนี้จักพันนะ
30
อยู่ตลาดนะ
20 30 ขีดละ
ไข่ตีสาว
50 เนี่ย
เออ
ขีดละ
เขาเจ้ากองน้อยเดียวนั่นเป็น 40-50 โลในตลาดมันแพงเด้ ไปไม่กินไปเนี่ย
เขาสิได้
<laughs> ໝາກນັດຍັງໝາກນ້ອຍຢູ່ທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງ ເຂົ້າໄປເບິ່ງດູພຽງ ປ່າໝາກນັດ.
ສວນໝາກນັດ.
ເບິ່ງດູທາງໃນມີບໍ່ວະ?
ມີ.
ຍ່າງເຂົ້າໄປເບິ່ງນະແມ່. ວ່າຊັ້ນ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄຂ່ມົດແດງຈະເຮົາແຍ່ສະດີເພິ່ນກ້ອຍເນາະ ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງກິນກາງປ່າກາງດົງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຂອງພໍ່ໃຫຍ່ດອນ ບໍ່ເຜັດ ອັນນີ້
ເດ້ ຂອງຫວານນີ້ມາຫຼາຍຄັກແທ້ນະ.
ກິນກັບໃບມະມ່ວງ ຫິມະພານ. ມາເດີຈ້າເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າເດີ.
ເອົາມາ ເອື້ອຍຊິຖ່າຍ.
ຕອນຂໍອະນຸຍາດໄປກິນເຂົ້າກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກຳລັງໃຈສອງເກົ່າເດີຈ້າ. ບາຍບາຍ. ຫິວເຂົ້າແຮງທັນລະ.
ຫິວເຂົ້າ.